โอ้โห นี่แบบนี้ไม่มีลวดลายมันไม่เท่ครับ มันต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมหน้ากากเชื่อมครับตัวนี้เป็นแบบสกรีนลายนะครับ มีหลายลายให้เลือกด้วยกันนะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติมันก่อนครับว่าทำไมผมถึงเลือกใช้รุ่นนี้ รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ครับมันมีตัวคุมคางตรงนี้เห็นไหมเวลาเราทำงานเชื่อมสูงนะครับ หรือว่าเราจะเงยหน้าขึ้นนะครับ ตัวนี้สามารถกันสะเก็ดไฟเข้าคอเราได้อย่างดีเลยนะครับ ถ้ามีบ่าตัวนี้เห็นไหมตรงนี้ผมชอบมากครับนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถกันควันได้ครับ เวลาเราใส่แบบนี้เห็นไหมควันมันจะออกข้างๆหมดเลยครับ ตัวนี้เห็นตัวเซ็นเซอร์มันไหมครับ ตัวนี้ตัดแสงไวมากครับ นี่สามารถปรับ delay ได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับค่าความ safety ได้จากด้านในตรงนี้นะกับด้านข้างตรงนี้ครับถ้าเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถมาปรับตรงนี้ได้ครับ ถ้าเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยมันไม่สามารถมาปรับตรงนี้ได้แล้ว เราก็สามารถมาปรับด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะนี่ส่วนตัวที่ยึดกับหัวครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ตัวนี้สามารถปรับระยะได้ครับ ระยะหมายถึงระยะเข้าออกนะครับว่าจะให้ตัวหน้ากากเนี่ยมันใกล้กับหน้าเราขนาดไหนนะครับใครชอบแบบไหนนะครับ ส่วนก้มเงยก็ standard ครับสามารถปรับได้ทั่วๆไปอยู่แล้วนะสายรัดหัวด้านบนเห็นไหมตัวนี้สามารถปรับความสูงต่ำของหัวได้ แล้วก็ปรับความกว้างของหัวได้จากตรงนี้ ส่วนตัวนี้เป็นแผ่นซับเหงื่อครับ ตรงนี้สามารถถอดซักได้นะนี่มันถอดได้แบบนี้นะ